เรียกว่าเรารู้ว่าคุณชอบยังไงเราก็จัดมาให้อย่างนั้นเลยนะคะ กับ Porsche Macan นะคะใหม่เอี่ยมอ่องโฉมเดียวกันกับบนโชว์รูมเลย ไฟท้าย แอล อี ดี ที่พาดยาวนะคะ ยาวไปแบบนี้เลยให้อารมณ์แบบเหมือนตัว เก้าเก้าสอง เลย Porsche เนี่ยทุกรุ่นถูกจัดอยู่ใน category ของ Supercars นะคะ เวลาเราไปจอดที่ห้างเนี่ย ขับเข้าไปจอดโซน Supercar ได้ทันทีชีวิตเราไม่ต้องมีการวนหาที่จอดรถนะใดๆอีกต่อไปทั้งสิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกๆ คนเลยค่ะ พบกับเน้งค่ะธิดาหวังดำรงเวทเน้งเป็น ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall นะคะ และตอนนี้เรากำลังอยู่กันในไลฟ์สดๆ แบบเรียวๆ จากโชว์รูม Benz Motor Mall ถนนรัชดาภิเษกค่ะ และเน้งเนี่ยรู้ใจนะคะ คุณผู้ชมแฟนเพจของ Benz Motor Mall มากๆ เรียกว่าเรารู้ว่าคุณชอบยังไง เราก็จัดมาให้อย่างนั้นเลยนะคะ กับ Porsche Macan นะคะใหม่เอี่ยมอ่องโฉมเดียวกันกับบนโชว์รูมเลย เรียกได้ว่าหลังจากที่เราขาย Macan คันแรกไปนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ เรียกได้ว่าแย่งจองกันแทบไม่ทันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถใหม่บนโชว์รูมตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้รับจองแล้วนะคะ เนื่องจากปัญหายูเครนรัสเซียหรืออะไรก็ตามที่ทำให้บนโลกนี้ไมโครชิปเนี่ยมันขาดแคลนนะทำให้กระทบต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ไปด้วยกำเงินไป หกเจ็ด ล้าน บอกว่าอยากได้ Macan ออปชั่นเต็มๆสักคัน ไม่รับจองค่ะทุกคนทำยังไงดีล่ะทีนี้นะคะ มีเงินก็อยากจะใช้นะคะ เอามาใช้กับเราได้เลยนะคะ กับ Porsche Macan คันนี้นะคะที่เป็นรถศูนย์ AAS ทุกคนสบายใจได้กับ warranty ที่ยาวๆนะคะ อีก สอง ปีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียว แล้วนะหลายคนก็จะบอกว่า เฮ้ย ซื้อรถศูนย์ AAS อะคุณเน้ง warranty ดีจริง สบายใจดีจริงนะ แต่ว่าออปชั่นมันน้อย คุณขาเน้งหามาให้คุณแล้วนะคะ ไม่รักเน้งแล้วจะรักใครนะคะ Porsche AAS ที่ออปชั่นเต็มอลังการจอดอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะถามว่าออปชั่นเต็มอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้เต็มให้ละเอียดเลย แต่เอาเน้นๆ คือที่คุณอยากได้อะมีครบ หลังคาแก้วไฟหน้าท็อปเบลแดง จัดมาให้หมดนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวแบบละเอียดละเอียดกันเลยค่ะ ใครเข้ามาในไลฟ์แล้วนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาทักทายฮัลโหลกันด้วย ชอบไม่ชอบยังไงเม้นต์มาคุยกันนะคะ โอ้โห หล่อจริงๆนะ หล่อจริงๆ โอ้แม่เจ้านะคะ กรีดร้องนะคะ กับ Porsche Macan นะคะ SUV ไซส์เล็กของ Porsche แต่นับเป็น SUV ไซส์กลางนะคะ เมื่อเทียบกับโลกใบนี้นะคะ อ่ะเรียกว่า Baby Cayenne นะคะ ย่อมลงมาหน่อยนึงแต่กว้างนะทั้งข้างในไม่ตินะคะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉมปัจจุบันนะคะที่มีการ minor change ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่เหมือนกับตัวที่เราเคยขายไปคันที่แล้วนะคะ ความแตกต่างก็อย่างเช่นทั้งตัวไฟหน้านะคะกันชนหน้ากันชนหลังไฟท้ายต่างๆนะคะ ก็จะถูกออกแบบให้ดูล้ำสมัยดูมีมิติมากขึ้นค่ะ มาดูกันที่ไฟหน้านะคะ คันนี้เนี่ยเป็นออปชันที่จ่ายเพิ่มนะคะ ธรรมชาติของ Porsche เนี่ยคือเขาจะให้ base price มา และอะไรก็ตามก็คือต้องจ่าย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 เข้าไปหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟหน้า Matrix นะคะ เป็นตัว พี ดี แอล เอส ตัวใหม่ก็คือ Porsche Dynamic Light System นะคะ ตัวใหม่ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีเป็นไฟ Matrix Light เป็น แอล อี ดี เป็นจุดๆ สี่จุดข้างใน แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะเขาจะดูแบบ โอ้โห ล้ำมากเลย เวลากลางคืนขับมานะ ดวงตาสะกดใจมากๆนะคะ แล้วลงมาด้านล่างเนี่ยก็ยังมีตัว แอล อี ดี Daylight ที่เป็นขีดอีกด้วยค่ะ กันชนหน้านะคะ ดีไซน์ของเขาก็จะดูล้ำกว่าตัวก่อน Facelift มากเลย ดูมีมิติ ดูมีลิ้นข้างหลัง มีคิ้วแบบหืมสลับซับซ้อนหลายชั้น ซูมให้ดูโลโก้ Porsche กันนิดนึงนะคะว่านี่ก็คือโลโก้ Porsche อันทรงเสน่ห์นะคะ ใครที่หลงไหล History หรือประวัติศาสตร์ของแบรนด์ Porsche นะคะ เน้งได้รีวิวตัวเอ่อ Targa Heritage Edition ไว้ไปหาดูใน YouTube ได้เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ พูดถึงตัวสีกันบ้างค่ะสำหรับรถ AAS เนี่ยออกมาเบสิกเลยเนี่ยเขาจะเป็น solid color ก็คือสีที่ไม่มี metallic นะคะ สีนี้เนี่ยคือสี volcano gray นะคะ metallic นะคะ จะเป็นสีที่มีเม็ดประกายมุกอยู่ภายในนะคะ จ่ายเพิ่มมาเฉพาะตัวสีแสนกว่าบาทค่ะทุกคนนะคะ ถึงจะได้เป็นสีที่มี metallic นะคะ มองไปตัวรถก็จะดูมีมิติมากขึ้น นอกจากนั้นค่ะล้อแม็กของเรานะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว จ่ายพิเศษหลายแสนบาทอีกด้วยนะคะ เป็นลาย ห้า ก้านคู่ที่ดูทรงพลังนะคะ เข้ากันมากๆเลยกับตัวรถของ Macan ค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะไปดูข้างหลังกันบ้างค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะเขาบอกเสียงค่อยมากวันนี้อ่ะเดี๋ยวลองพูดให้ดังขึ้นนะคะ สวัสดีคุณบาลังคุณจอย คุณขจรเกียรติ คุณโพคิน คุณบิ๊กซี คุณธวัชชัยโกมล คุณภูคุณนพดลนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมช่วยแชร์ไลฟ์กับเราด้วยนะคะ ด้านหลังสีชอบมากนะคะ ด้วยความเป็น SUV เนี่ยเขาก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กใช่ไหมคะ แต่ความเป็นแฮชแบ็กของ Macan เนี่ยมันเป็นกึ่งกึ่ง coupe อะค่ะทุกคน คือมันจะไม่ได้แบบแบกแบบตัดตรงนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเส้นโค้งที่แบบเนียนลงมาถึงข้างหลังนะคะ แล้วข้างหลังเนี่ยก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังข้างบนที่เป็นสีดำแบบ High Gloss Black นะคะ ดำเงาอีกด้วย ไฟท้ายนะคะของตัวใหม่เนี่ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่พาดยา นะคะ ยาวไปแบบนี้เลยให้อารมณ์แบบเหมือนตัว เก้าเก้าสอง เลยนะคะ เป็นขีด ที่เรียกว่าเป็น signature เลยของ Porsche ใน generation หลังๆ นะคะอ่าเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูกันนิดนึงนะคะอ่ะตัวนี้เนี่ยปุ่มก็จะซ่อนอยู่นะคะที่บริเวณของใบปัดน้ำฝนนะคะเหมือนเดิม เปิดขึ้นมานี่เลย Super SUV ของเราใส่ของได้เยอะค่ะ ใส่ไปเลยสบายๆ แล้วถ้าใครที่อยากจะพับเบาะนะคะ แล้วก็ใส่ของยาวไปถึงข้างหน้าเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ตรงนี้ก็จะมี power outlet สิบสอง โวลต์ เป็น car charger ให้ด้วยสำหรับแบบตั้งเต็นท์แคมปิ้ง สูบลมห่วงยางให้ลูกนะคะ อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ จะโชว์นิดนึงด้วย ตรงนี้นะคะเห็นไหมตัวรถเนี่ยมีออปชันเครื่องเสียง Bose ค่ะ เพราะฉะนั้นท้ายรถตัวนี้ก็จะมี Subwoofer ของ Bose นะคะ ที่อยู่บริเวณหลุมอะไหล่ตรงนี้ด้วยนะคะอ่าคราวนี้มาปิดฝาท้ายกันนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ สี Volcano Grey นี่สวยมากนะคะทุกคนมันแบบเป็นสีเทาที่ลงตัวมันไม่อ่อนไม่เข้มเกินไป แล้วก็ชอบตรงที่มันมีความ metallic นะคะ วิงวิงอยู่ในนี้ด้วยค่ะ อ่า เข้าออกรถกันดีกว่านะคะ นี่ โอ้โห อ่ะ พามาดูภายในนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังแบบ Leatherette Sportex นะคะ สีเทาค่ะทุกคน ให้ความรู้สึกเป็น Porsche นะคะ ที่เต็มเปี่ยม แต่สิ่งที่เน้งชอบมากเลยนะ เกี่ยวกับภายในนะคะ คือนี่เลยนะคะ เบลแดงนะคะ สี Garnet Red ตัวนี้สั่งพิเศษมา ห้าหมื่น นะคะ เฉพาะตัวเบลสีแดง นี่นะคะ แต่มันเด่นนะ มันเลิศจริงๆเลยนะคะ อวดนี่ นี่ด้วยค่ะทุกคน กุญแจนะคะอู้กุญแจสวยจริงๆเลยอะเป็นความเป็น Porsche อย่างแท้ทรูนะคะ ภายในใหม่มากค่ะ คันนี้วิ่งมานะคะ เพิ่งจะแตะ ห้าหมื่น มาหยกหยกใหม่มากๆนะคะ service อย่างดีนะคะ ประวัติครบเลยในศูนย์ AAS ค่ะ ภายในนะคะเราก็เดี๋ยวชวนทุกคนไปนั่งข้างในนะ แล้วเดี๋ยวเราโม้กันเต็มๆไปเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะคะ มีคำถามอะไรก็ถามมาเลยนะคะ หล่อเข้มสีสวย รถหรูต้องสีนี้เลยเห็นด้วยมากๆนะคะ อ่าเราก็จะสตาร์ทเครื่องค่ะ ด้วยการจิ้มหน้าหัวรถเนี่ยเข้าไปในรูกุญแจ แล้วก็ปิดประตูมานะคะ สามารถปรับเบาะได้ถึง สิบสี่ ทิศทางนะคะ คันนี้ก็คือเต็มรูปแบบเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ หลังคาค่ะ Panoramic Roof ค่ะ เพิ่มมานะคะ เกือบ สองแสน นะคะ ตัวนี้หลังคาแก้วเต็มบาน โอ้โห ฟินค่ะ ขับนะ Super SUV ขอเรียก Super SUV นะคะ เพราะว่า Porsche เนี่ยทุกรุ่นถูกจัดอยู่ใน category ของ Supercars นะคะ เวลาเราไปจอดที่ห้างเนี่ย ขับเข้าไปจอดโซน Supercar ได้ทันที ชีวิตเราไม่ต้องมีการวนหาที่จอดรถนะ ใดๆอีกต่อไปทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะด้านบน โอ้โห สดชื่นแจ่มใสมากๆ มาถึงนะคะพวงมาลัยของเรานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านนะคะอ่ะกล้องเข้ามาใกล้เราสักนิดหนึ่งโอ้โห เป็นความรู้สึกที่แบบ real มากนะ การได้จับพวงมาลัยพวงนี้นี่มันฟินจริงๆนะคะ โลโก้ Porsche นะ โอ้โห สีแดง สีทอง อมแดงนะ หล่อมากนะคะ หลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นบวกลบนะคะสำหรับ Tiptronic Shift Gear ได้เป็นอารมณ์ Manual อ่า เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Facelift โฉมปัจจุบันนะคะ เราก็เลยได้ตัวหน้าจอตัวใหญ่นะ จอใหญ่มาก ซึ่งเป็นจอ Touch Screen ในนี้ก็จะมีออปชันเด่นๆ มากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น Navigation นะคะ ที่สามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ทุกอย่างสามารถ Touch Screen ได้หมด ตั้งค่าต่างๆนะคะ ภายในตัวรถ โอ้โห Interface หรูหรามากอลังนะคะ นี่มีกราฟิกรถหมุนไปมานะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto เรียกว่า latest technology คือเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอะไรต่างๆ คือใส่มาครบ เพราะว่ารถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใหม่มากจริงๆนะคะ เชื่อมต่อมือถือ iPhone นะ Apple CarPlay ต่างๆนะมีเพลงอะไรในมือถือเราออกเครื่องเสียง Bose ของตัวรถได้เลยนะคะลำโพง Bose ก็จะมีอยู่หลายจุดมากทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ก็ Surround นะคะ Bose เขาก็จะมาในสไตล์นุ่มนวลนะคะ ไม่ไม่โหวกเวกอยู่แล้วนะคะ ตามสไตล์ของเครื่องเสียง Bose เลยทีเดียวอ่ะพามาดู interface นะคะ จะบอกว่าชอบมากของความเป็น Porsche อย่างหนึ่งคือเขาเนี่ยจะใช้ฟอนต์เดิมมานานแบบหลายสิบปีมาก แล้วปุ่มเนี่ยเขาจะออกแบบให้ความรู้สึกที่มันเป็น mechanic อะทุกคน แล้วปุ่มมันเข้าใจง่ายมาก คือสมมติแอร์ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบอุณหภูมิ เป็น เป็นที่ปรับอุณหภูมิปรับลมแอร์เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย มันมันเข้าใจง่ายอะมัน user friendly นะคะ ทิศทางลมอะไรต่างๆ มันก็จะไล่มาแล้วแบบเนี่ยชอบนะ คือหลายๆคนก็จะคิดว่าโหสมัยเนี้ยเหมือน Tesla อย่างงี้ใช่ไหมว่าว้าวแบบอื้อหือเป็นจอไปหมดเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเน้งยังเป็นคนที่ชอบความเป็น metallic ต่างๆของตัวเอ่อของตัวรถอยู่มากนะคะ เป็น mechanic นะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของการขับขี่นะคะต่างๆกันบ้างนะคะ ตัว Macan เนี่ยคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซีนะคะ แรงม้าเนี่ยฟาดไป สองร้อยหกสิบ กว่าแรงม้านะ ถ้าจำไม่ผิด นะคะ ประมาณนั้นนะ แล้วก็ได้นิวตันเมตรเนี่ยประมาณ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะคะทำ max speed ได้ถึง สองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ตัวเลขเนี่ยฟังแล้ว อาจจะไม่ได้แบบ โอ้โห รุนแรงว้าวซุปคาร์สมัยนี้เนาะเขาแรงบิดกัน หกร้อย นิวตันเมตรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จะบอกเลยว่าจากการขับมาเนี่ยนะคะ เขาให้ feeling ของรถสปอร์ต มากกว่ารถ daily use นะคะ บอกเลยนะ คือถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเนี่ยนิ้งจะบอกว่ามันใกล้ Cayman มากกว่า จี แอล ซี นะคะ ในความรู้สึกของนิ้งเอง อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ขับแล้วอัตราเร่ง feeling ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบขับสี่แบบ all time อีกด้วย มาพร้อมเกียร์ เจ็ด speed พี ดี เค นะคะ feeling ทุกอย่างมีความเป็น Porsche เต็มรูปแบบนะคะ ใครที่ใช้ Cayman มา ใช้รถที่เป็น Sport Roadster มาต่างๆนะคะ Cayman Boxster หรือว่าจะเป็นตัว Carrera เก้าเก้าสอง อะไรก็ตามเนี่ย แล้ว กำลังคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรามาใช้ SUV เนี่ย มันจะดูเรื่อยๆ มาเรียงๆ มันจะดูพ่อบ้านใจกล้ากว่าไหม feeling แต่จะบอกว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังนะคะ ในเรื่องของ feeling การขับ ให้ความรู้สึกเป็น sports car ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ในขณะที่มีพื้นที่นะคะ นั่งที่ใหญ่อลังการ อ่ะ งั้นคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะคะว่านั่งได้สบายขนาดไหนค่ะ นี่ มีใครที่คุยอะไรกันมานะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเพิ่มนะคะ อ่า ด้านหลังค่ะ นั่งสบาย โอ้โห headroom เหลือเฟือนะคะ legroom เนี่ย อันนี้คือเราปรับข้างหน้าอย่างกว้างเลย เพราะว่าเราจะให้กล้องอยู่ให้มันมีพื้นที่ถ่ายทำนะคะ แต่ข้างหลังเนี่ยก็ยังนั่งสบายนะคะ เบาะหนังเนี่ยก็จะเป็น Nappa ทั้งหมดเลยนะคะ สีเทา สวยมาก สวยพอดีมากเลยอ่ะ มันเป็นเทาแบบเทาอมน้ำตาลอ่ะทุกคน บอกไม่ถูกเป็นเฉดที่สวยนะคะ ด้านหลังค่ะ ก็จะมีทั้งม่านข้างประตูหลังนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ มีคอนโซลกลางนะคะ ซึ่งจะบอกว่านุ่มมากค่ะ เป็นหนัง Nappa นุ่มๆ วางแก้วน้ำได้สองใบชิลๆนะคะ ตรงนี้น่าจะเปิดได้ไหมในหลักการ ไม่แน่ใจนะ นี่ แล้วเบาะหลังเนี่ยแน่นอนค่ะ สามารถพับได้ใส่คาร์ซีทได้ ใครที่เป็นสายครอบครัวนะคะ พ่อบ้านใจกล้า แม่บ้านใจกล้าทั้งหลายต้องจัดค่ะ นะคะ นี่ ใส่ของได้เยอะมาก ตรงนี้ก็พับได้เหมือนกันนะคะ นั่งไปด้วย พับไปด้วย พับทั้งหมดใส่ของอะไรต่างๆ ก็สุดแล้วแต่เจ้าของรถเนี่ยจะจัดการเลยทีเดียวค่ะ นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่หา Macan สวยๆ สักคันนะคะ เสียงเบาเหรอ ทำไมถึงเบาเนาะวันนี้ เสียงเบาเหรอคะ อืม โอเคไหม ดัง ดังขึ้นไหมคะ เสียงค่อยมากเหรอ เพราะอะไรหนอวันนี้ มันก็เป็นไมค์ที่เราใช้อยู่ตลอด มันทิ่มลงล่างเหรอ อืม โอเค ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่หา Macan สวยๆนะคะ สักคันจะหาสวยกว่าคันนี้ยากแล้วนะคะ ตัวรถเดิมกริบบิบหมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ยังมี warranty ในศูนย์ AAS อีกยาวนะ อย่าลืมนะคะว่าจะหาออปชั่นท็อปๆแบบนี้จากศูนย์ AAS นับว่ายาก นับว่าน้อย แล้วถ้าเราจะกำเงิน ห้าหก ล้านไปศูนย์ เขาก็ไม่รับจองอีกต่อไปแล้วนะคะ อันเนื่องมาจากความขาดแคลนในลายผลิตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นได้โปรดปันใจมาให้น้องคันนี้ด้วยนะคะ ขออย่างที่ใส่ remark ไว้เลยว่าขอสงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่พร้อมจองก่อนนะคะคันนี้ค่ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในไลฟ์สดหน้า อย่าลืมถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วมาไม่ทันแล้วนะคะ สามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดมาให้ทุกคนดูก่อนเลย เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มลับ Open Chat เท่านั้นค่ะ วันนี้แนงกับ Porsche Macan สุดหล่อคันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ